วิธีการคำนวณเรื่องความเร็วอัตราเร็วเนี่ยสูตรมีอยู่สูตรเดียวเท่านั้น สูตรคือ v เปลี่ยนสีดีกว่า v เท่ากับ s ส่วน t ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับว่าที่ข้าราชการทุกคนที่เข้ามาติวในวันนี้นะครับวันนี้อาจารย์แก๊ปก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จเช่นเคยครับนะตอนนี้เราก็ติวกันไปประมาณสักครึ่งเล่มทุกคนครับนะเราลองคิดนะครึ่งเล่มยังได้ขนาดนี้นะครับนะเอ่อติวจบเล่มจะขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับความรู้เนี่ยมันจะเริ่มลงลึกลงไปเรื่อยๆนะครับนะเอ่อลงลึกลงไปเรื่อยเพราะฉะนั้น อ่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันจะพยายามเข้าใจยากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะต้องใช้เวลาในการฟังซ้ำนิดนึงนะครับทุกคนนะวันนี้หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับทุกคนนะอ้าวไหนใครมาแล้วว่างไหนทักทายนิดนึงนะใช้เวลาทักทายนิดนึงแล้วกันนะครับนะ อ่าคุณครูนัทสวัสดีครับนะอ่าคุณครูมงคลสวัสดีครับนะคุณครูมงคลบอกฮะเพิ่งครึ่งเล่มนะเออเพิ่งครึ่งเล่มนะครับนะคุณครูชัยพรนะครับคุณครูเจนะอ่าโอเคช่องช่องช่องทางนี้หลายๆคนก็ทักทายเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่าคุณครูอุสมานสวัสดีครับนะคุณครูเกสนะคุณครูสุรเชษฐ์นะคุณครูเฟิร์นครูชนทิชาคุณครูอธิการนะสวัสดีครับ อ่าคุณครูอาราดาอ๋อดูสดครั้งแรกเลยค่ะ โอเคโอเคนะครับอ่าทุกคนนะ เอาล่ะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันต้องแบบว่ามันอาจจะมีลืมเรื่องหลังๆบ้างนะเออไม่ใช่ลืมเรื่องแรกๆนะครับนะแรกๆเอ๊ะติวอะไรกันไปวะอะไรเงี้ยนะครับบางทีก็เริ่มเบอร์เบอร์เอาเรื่องนู้นผสมเรื่องนี้เรื่องนี้ผสมเรื่องนั้นนะครับนะทำไปทำมาเอ๊ะเรื่องนี้ทำไงวะอะไรเงี้ยนะครับนะเออเพราะนั้นทุกคนครับพยายามหมั่นทบทวนนะ ดูแต่ละหัวข้อเรื่องไว้หมั่นทบทวนนะครับนะอ่ะโอเควันนี้เป็นเรื่องความเร็วอัตราเร็ว นะเอ๊ะเรื่องนี้เหมือนกันหรือเปล่า หรือเรื่องนี้มันคำนวณยังไง แล้วทำไมมีสองคำ สองคำนี้มันต่างกันเหรอพี่นะเออหนูเห็นบางเรื่องก็ใช้ความเร็วบางเรื่องก็ใช้อัตราเร็วนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันต่างกันยังไงนะครับอันดับแรกครับทุกคนให้ทุกคนดูนิดเดียวนะ ทุกคนในหนังสือเราหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับอ่าเนี่ยอาจารย์ก็ใส่พวกเราให้พวกเรามาหมดแล้วแหละทุกอย่างนะครับนะแต่ว่าอ่านแล้วมันงงนะครับทุกคนอ่านแล้วมันงงดูสิบางทีเนี่ยดูไปแล้วอะไรวะเนี่ยนะโอ้อะไรเนี่ยบางคนดูเนี่ยใช่ไหมทุกคนดู อะไรเนี่ย x y z หมดเลยนะเออ วันนี้มาฟังอธิบายง่ายๆดีกว่านะครับนะมาฟังแบบอธิบายง่ายๆฟังเข้าใจง่ายๆทุกคนครับ จากความเร็วหรืออัตราเร็วอะไรก็ตามนะสองอย่างเนี้ยนะ ใช้อยู่สูตรเดียวเท่านั้น เอออาจารย์ลืมถาม ทุกคนรู้จักเรื่องนี้ไหม ทุกคนรู้จักไหมความเร็วอัตราเร็วอะนะทุกคนรู้จักปะ ไหนพิมพ์มาในช่องแชทหน่อยทุกคนรู้จักไหมนะ ทุกคนรู้จักความเร็วอัตราเร็วไหมรู้ไหม บางคนบอกอืมมันมันใช่เรื่อง ที่หนูขับรถความเร็วไหม ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่เรื่องนั้นแหละนะครับเพราะนั้นมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับนะแต่ข้อสอบมันเอามาคำนวณให้ดูเหมือนยุ่งยากนะฮะอ่ะคุณครูชัยพรบอกรู้จักอ่าคนอื่นรู้จักไหมครับคนอื่นนะความเร็วอัตราเร็วน้องรู้จักไหมนะฮะเช่น เดินด้วยความเร็วเท่านี้ขับรถด้วยความเร็วเท่านี้อ่าโอเคไหม เรารู้จัก แต่เดี๋ยวเราจะมาลงในภาคคำนวณกันนะครับนะ พอคุ้นๆครับ <laughs> คุณแสงดาวบอกรู้ค่ะโอเคนะ คุ้นๆเหมือนจะรู้จักนะครับนะบางคนบอกอืมรู้จักแต่ไม่ค่อยสนิทกับอาจารย์คะ รู้จักแต่ไม่ค่อยสนิทนะไม่ค่อยสนิทกับมันเท่าไหร่ไม่อยากสนิทกับมันด้วยนะครับนะ คือเรารู้จักในการขับรถหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอ่า <laughs> ผมผมงงตั้งแต่ได้ยินคำว่าคณิตแล้วครับนะ <laughs> โอเคผมงงตั้งแต่ได้ยินคำว่าคณิตแล้วนะครับนะเอ้ยมาเจอไอ้นี่งงไปใหญ่เลยนะครับนะ คือ ในแง่ของการคำนวณนะครับมันก็จะมีสูตรของมันนะฮะคำถามคือไอ้ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคืออะไร นะฮะ ทุกคนหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคืออะไร อ่าพอรู้บ้างครับอ่าคุณครูบุ๋มบิ๋มบอกรู้ค่ะโอเค อ่าคุณครูคุณครูก้าวบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์แก๊ปขอย้ายเข้าห้องอ่ามาทันเวลาพอดีนะครับนะมาทันเวลาพอดีนะฮะอ่ะทุกคนหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคืออะไร ตรงตัวนะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่าอ๋อในหนึ่งชั่วโมงนะฉันวิ่งได้หกสิบกิโลเมตรหมายความว่าอะไรครับผ่านไปหกสิบนาที จะวิ่งไปได้หกสิบกิโลเมตรนะฮะนี่คือในทางทฤษฎีโอเคไหมฮะ แล้วข้อสอบมันจะถามอะไรอาจารย์ ก่อนที่ข้อสอบมันจะไปถามเนี่ย น้องพี่ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าเรื่องความเร็วอัตราเร็วเนี่ยมันคำนวณยังไงนะครับ วิธีการคำนวณ นะ ทุกคนจดไว้ได้เลยก็ได้แต่ว่าในหนังสือมีนะครับ วิธีการคำนวณเรื่องความเร็วอัตราเร็วเนี่ยสูตรมีอยู่สูตรเดียวเท่านั้น สูตรคือ v เปลี่ยนสีดีกว่า v เท่ากับ s ส่วน t สูตรเดียวเท่านั้นทุกคน v เท่ากับ s ส่วน t นะฮะ ใครเคยสอบครูผู้ช่วยปีหกสามใครเคยสอบครูกทมรอบล่าสุดอ่าใครสอบอ่า e-exam กพรอบที่ผ่านมาเรื่องพวกนี้ออกกันหมดเลยนะครับนะ paper ไม่ออกนะ เออพี่ขออนุญาตพูดถึงคำนี้นิดนึงนะครับทุกคน น้องอย่าคิดนะว่าสนามนี้มันออกและสนามนี้ก็ต้องออกเหมือนกันอย่ามีความคิดแบบนั้นนะครับคือคำว่าคณิตเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าสนามนี้ออกและสนามนี้ก็ต้องออกเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่นะครับ น้องสังเกตเลยครับ e-exam ออกเรื่องความเร็วอัตราเร็วแต่พอมาเรื่องรอบ paper รอบล่าสุดไม่ออกเว้ยไปออกอะไรก็ไม่รู้นะเออเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องออกเรื่องนี้แน่ๆไม่จำเป็นพี่พูดประจำนะครับสอนน้องประจำว่าอย่าไปยึดติดนะครับนะโอเคมาอ่ะทุกคน มาในแง่ของการคำนวณครับความเร็วหรืออัตราเร็วเนี่ยสูตรจะมีสูตรเดียวเท่านั้นคือ v เท่ากับ s ส่วน t นะ ทุกคน v คืออะไร v คือความเร็วหรืออัตราเร็วนะฮะ s คืออะไรอ่ะเดี๋ยวไฮไลท์หน่อย เผื่อบางคนอยากรู้ s คืออะไร s คือระยะทางนะฮะ s คือระยะทาง t ล่ะ t คือเวลานะฮะ t คือเวลา บางคนบอกอาจารย์คะ t ก็คือ time เวลาใช่ไหมใช่ แล้ว s มันย่อมาจากอะไร ไม่รู้เหมือนกันทุกคน v ย่อจากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเอาเถอะ s มันคือระยะทางนะครับนะเพราะนั้นถ้าน้องอยากหาความเร็วหรืออัตราเร็วเนี่ยน้องก็คือเอาระยะทางหารด้วยเวลานะครับนะ v v คือความเร็วหรืออัตราเร็วนะความเร็ว ความเร็วนะ หรืออัตราเร็วนะฮะ โอเคนะ เหมือนเคยเจอตอนสอบที่ผ่านๆมาข้ามตลอดเลยครับโอเคนะ อ่า อ่าเข้าใจว่าต้องเอาไปทั้งหมดนะเข้าใจว่าต้องเอาไปทั้งหมด คืออะไรคุณครูคุณครูขยายความให้อาจารย์หน่อยนะเข้าใจว่าต้องเอาไปทั้งหมดอืมเอาไหนไปอะ ไม่เป็นไรนะคุณครูขยายความหน่อยนะ อ๋ออาจารย์อาจจะ เออน่าจะตอบคำถามเมื่อกี้หรือเปล่านะโอเคโอเคนะเอาเป็นว่าทุกคนครับถ้าทุกคนอยากคำนวณความเร็วหรืออัตราเร็วเนี่ย v เท่ากับ s ส่วน t นะฮะ v คือความเร็ว s คือระยะทาง t คือเวลานะครับ คำถามครับทุกคนคำถาม คำถามง่ายๆนะทุกคนครับ s เนี่ยระยะทางหน่วยเป็นอะไร น้องก็ต้องไปย้อนดูที่โจทย์นะ ไม่ใช่ตอบพี่เลยนะหน่วยเป็นอะไรไปดูที่โจทย์นะฮะโจทย์เขียนเมตรอันนี้ก็ต้องเป็นเมตรนะฮะโจทย์ต้องการเป็นกิโลเมตรอันนี้ต้องเป็นกิโลเมตร เพราะฉะนั้นดูหน่วยให้ดีนะฮะ T T คือเวลานะครับเวลาเวลาเป็นอะไรเป็นนาทีเป็นวินาทีใช่ไหมเป็นอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูนะฮะว่าเขาถามอะไรเราจะได้คำนวณเขาถามหน่วยเป็นนาทีแต่ตรงนี้ยังเป็นชั่วโมงอยู่นะฮะน้องก็ต้องเปลี่ยนนะฮะจากชั่วโมงเป็นนาทีนะครับนะอ่าเขาถามอะไรตอบอันนั้นโอเคไหม นะอ่าหน้าร้อยสามห้านะครับนะ อ่าต่อไปพอเราคำนวณตรงนี้เป็นแล้วอะ เราต้องทำอะไรต่อ น้องจะต้องดูโจทย์ให้เป็นครับว่าโจทย์มันถามอะไร โจทย์มีประมาณสักห้าหัวข้อหลักๆด้วยกันทุกคนครับพี่ขออนุญาตแยกประเภทโจทย์ให้น้องดูก่อนนะ อ๋อความรู้ข้อสอบคือว่าความเร็วอัตราเร็วใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้นะครับนะอ่าเข้าใจว่าต้องเอาไปทั้งหมดนะเพื่อนอาจจะงงนะไอ้อะไรวะเนี่ยนะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้นะครับความเร็วกับอัตราเร็วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแต่สูตรเนี่ยใช้สูตรเดียวกันนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะไม่ว่าโจทย์จะถามความเร็วก็ v เท่ากับ s ส่วน t นะฮะโจทย์ถามความเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t นะครับเอา s มาตั้งแล้วหารด้วย t นะครับนะ ทุกคนครับ ก่อนจะไปดูประเภทโจทย์นะ ทุกคนตอบพี่หน่อยในช่องแชททุกคนเลย ทุกคนเห็นสูตรเนี้ยแล้วนึกถึงอะไร บางคนนึกนึกถึงอะไรบางคนกูไม่นึกนะ กูไม่นึกว่านึกถึงทุกคนเห็น v เท่ากับ s ส่วน t ทุกคนนึกถึงอะไร ทุกคนนึกไหม ทุกคนเห็นสูตรเนี้ยทุกคนนึกถึงอะไร ทุกคนบอกกูจะนึกถึงอะไรมันก็มันก็ไม่น่านึกอะไรแล้วนะ v เท่ากับ s ส่วน t เนี่ยอาจารย์จะนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงอะไร โจทย์ฟิสิกส์ครับนะบางคนโจทย์โจทย์ฟิสิกส์ครับนะเอาเอาคณิตสินะเอาแบบใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงหน่อยใกล้เคียงหน่อย ทุกคนจำสูตรนี้ได้ไหม ทุกคนตอบหน่อยสูตรนี้สูตรอะไรเนี่ยตอบหน่อย ต้นเท่ากับทางหารห่างสูตรอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมมันถึงใกล้เคียงกันแต่พี่ถามก่อน สูตรอะไร ออกข้อสอบกอ่าข้อออกข้อสอบกพรอบล่าสุดด้วยนะ การปักเสา เออ บางคนบอกแล้วมันนึกถึงทำไมอะพี่ v เท่า s ส่วน t แล้วต้นเท่ากับทางหารห่างทำไมมันนึกถึงแล้วมันแล้วมันมันมันไม่ได้สูตรเดียวกันซะหน่อย ใช่ครับทุกคนมันไม่ได้สูตรเดียวกัน เอ้าแล้วมันนึกถึงทำไมอะทุกคนครับขออนุญาตซูมหน่อย ถ้าเราจำได้ โจทย์เรื่องการปักเสาเนี่ย ต้นเท่ากับทางหารห่างเนี่ย มันมีสูตรนี้อยู่สูตรเดียวนะครับนะ มันจะบวกหนึ่งหรือไม่บวกหนึ่งก็แล้วแต่มันนะครับแต่มันจะมีสูตรนี้อยู่สูตรเดียวคือต้นเท่ากับทางหารห่าง แล้วแล้วแล้วยังไงตอนติวเรื่องนั้นน้องจำได้ไหมครับมันมีทั้งหมดสามตัวแปรคือต้นจำนวนต้นทางคือระยะทาง ห่างคือระยะห่างของเสาแต่ละต้นนะครับนะ แล้ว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 พี่ไปนึกถึงทำไมอ่ะ ทุกคนมันมีสามตัวแปร ถ้ามันมีสามตัวแปรเนี่ยในข้อสอบวันสอบอ่ะมันต้องให้อะไรมาเสมอ มันต้องให้มาสองตัวแปรเสมอแล้วมันจะถามอีกหนึ่งตัวแปรตลอด เออนี่น้องมินถูกต้องมันจะให้ตัวแปรเรามานะครับนะคือน้องอ่านในโจทย์อ๋อเขาให้ระยะทางมาแล้ว อ่านในโจทย์อ๋อเขาให้จำนวนต้นมาแล้วเขาให้มาสองเขาจะถามหนึ่งเสมอตรงนี้ นะครับ มันอันเดียวกันสูตรคล้ายๆกันถ้าเขาให้ระยะทางมาเขาถามระยะเออเขาให้ระยะห่างมาให้ระยะทางมาแสดงต้องถามจำนวนต้นไม้แน่จำนวนเสาแน่นอนเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์โจทย์เรื่องนี้ถ้าน้องยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะคำนวณยังไงนะน้องไปดูในโจทย์ว่าอ๋อเขาให้ตัวนี้มา เขาให้ตัวนี้มาอ๋อ แสดงว่าเขาถามเวลาเห็นไหม มันจะสามารถพอวิเคราะห์ได้ครับเพราะนั้น ไม่ว่าโจทย์จะยากยังไงนะครับจำไว้ซึ่งยากแน่พี่พี่บอกไว้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าใจยากแน่หลังๆอะนะครับ ไม่ว่าโจทย์มันจะยากยังไงน้องนึกถึงสามตัวแปรนี้ไว้นะครับนะ ความเร็วระยะทางเวลานะครับนะพี่จะเขียนตลอดว่าเร็วเท่ากับทางหารลานะครับนะเนี่ยพี่เขียนตลอดนะเร็ว เท่ากับทางหารลานะฮะ พี่เขียนสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นการสังเกตโจทย์ไม่ว่าโจทย์มันจะออกมายังไงนะจำไว้ มันต้องให้มาสองตัวแปรและถามอีกตัวหนึ่งเสมอ นี่คือมุมมองนะ โอเคนะเพราะนั้นดูในโจทย์ให้อะไรมาติ๊กไว้ในใจไอ้นี่ไอ้นี่ ความเร็วอยู่ข้างบนเอ้ยไม่ใช่ระยะทางอยู่ข้างบนเวลาอยู่ข้างล่างให้ข้างบนมาให้ข้างล่างมาอ้อถามความเร็วอย่างเงี้ยมันจะต้องภาพมันต้องชัดนะครับนะโอเคไหมอ่ะต่อไป แล้วข้อสอบจะออกอะไรบ้างพี่ ตอนที่พี่เขียนไปเนี่ยน้องอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะครับนะเอาอย่างนี้พี่แยกเป็นหัวข้อให้นะครับ หนึ่งนะฮะเขียนเลขดีกว่า หนึ่งที่น้องต้องเป็นเลยนะครับในเรื่องนี้คือ การคำนวณอัตราเร็วแบบปกติ ปกติคืออะไร ก็คือโจทย์ให้มาสองอย่างถามอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย นะปกติเนี่ยปกตินะครับให้สองอย่างถามอีกอย่างหนึ่งให้ข้างบนข้างล่างถามด้านซ้ายให้ความเร็วให้ระยะทางถามเวลาอย่างเงี้ยปกติต้องเป็นนะครับนะต่อไปพอปกติคำนวณเป็นนะครับนะต่อไปน้องต้องคำนวณแบบสมการเป็น อันนี้ไม่มีสูตรลัดนะครับ แล้วเป็นตัวช่วยคะแนนด้วยถ้าใครทำเป็นเดี๋ยวพี่จะพยายามอธิบายให้ คือมันจะมีโจทย์ที่น้องต้องติดสมการ นะครับนะเราต้องคำนวณให้เป็น ข้อสอบปีหกสามของครูผู้ช่วยสพทออกข้อนี้นะครับ แบบสมการ เพราะนั้นหลายๆปีเนี่ยเริ่มจะมาจับเรื่องนี้แล้วสมการนะครับนะต่อไป ถ้าไม่ออกแบบสมการนะครับนะอ่าแบบปกติก็ไม่ออกแบบสมการก็ไม่ออกนะครับนะบางครั้งน้องอาจจะเจอแบบ เฉลี่ย เขียนงี้ดีกว่า V เฉลี่ย เฉลี่ย V คืออะไรนะทุกคน V คือ V คือ V คือความเร็วแล้ว V เฉลี่ยคือ เขาจะถามหาความเร็วเฉลี่ย เขาไม่ถามแบบสมการแล้วเขาไม่ถามแบบปกติแล้วเขาถามหาความเร็วเฉลี่ย บางคนบอกยังไงอะพี่เช่นเขาบอกว่าน้องขับรถจากบ้านไปโรงเรียนนะใช้ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง น้องขับกลับ จากโรงเรียนมาบ้านใช้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาถามว่าทั้งไปทั้งกลับเนี่ยเฉลี่ยแล้ว นะเฉลี่ยแล้วน้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ บางคนบอก มันจะไปยากอะไรพี่ ก็พี่บอกหกสิบใช่ไหมขาไปอ่ะขากลับหนึ่งร้อยใช่ไหมหนูก็จับบวกกันหารสองเลย ถ้าใครไอเดียบรรเจิดขนาดนี้นะครับนะตีตายเลยนะครับทุกคนก็ไปหกสิบกับหนึ่งร้อยหนูก็จับหกสิบกับหนึ่งร้อยจับหารสองเลยนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าไอเดียบรรเจิดนะครับทุกคนครับนะโอเคนะไอเดียบรรเจิดนะเออไม่ได้นะทุกคนนะบางคนบอกก็เฉลี่ยไงมีขาไปขากลับสองขาหนูก็จับหารสองเลยนะครับนะ choice มักจะมีแปดสิบด้วยนะครับนะเออ bye bye เลยนะครับเข้ากู่ไปเลยนะครับนะโอเคว่าเพราะนั้นน้องจะมาจับบวกกันหารสองไงไม่ได้นะเฉลี่ยแบบว่าเอาอะไรอะ เออเฉลี่ยหกสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนะเออนะ คือมันมัน make sense เนาะก็ขาไปหกสิบไงพี่ ขากลับอีกหนึ่งร้อยไงก็จับบวกกันอาจารย์แก๊ปเคยบอกว่าถ้าจะหาค่าเฉลี่ยให้เอาบวกกันค่ะแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลอันนี้มีสองข้อมูลหนูก็จับหารสองสินะหกสิบบวกหนึ่งร้อยได้ร้อยหกสิบจับหารสองได้แปดสิบแม่มันมี choice ด้วยนะ มันมี choice ด้วยนะครับนะเอออ๋อ อ๋อเมื่อกี้มือเมื่อกี้มือมันลั่นนะทุกคนนะเออ เออ โอเค เมื่อกี้พี่กดอะไรวะเดี๋ยวมันไปงั้นได้อ่ะเอา เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ เออไม่นี้ไม่มาวะ โอเคอ่ะ ทำไมผมคิดไปแบบนั้นล่ะนะครับนะ เพราะนั้นขาไปหนึ่งร้อยขากลับหกสิบเฉลี่ยแล้วนอกจากหารสองไม่ได้อะเอางี้ดีกว่าหารสองไม่ได้นะครับนะเออโอเคนะ เอออ่ะโอเคสามแบบแล้วนะสามแบบแล้วนะ บางคนบอกสามแบบแล้วหนูยังทำไม่เป็นสักแบบหนึ่งใจเย็นยังไม่ได้ติวเลยนะใจเย็นนะครับนะเออบางคนแค่ขึ้นมาสามแบบหนูก็ทำไม่เป็นแล้วใจเย็นใจเย็นนะโอเคมาต่อไปครับต่อไปอันที่สี่ครับ ถ้าน้องไม่เจอความเร็วเฉลี่ยนะครับบางครั้งน้องอาจจะเจอความเร็วแบบ ไล่ตาม ไล่ตาม วิ่งไล่กัน นะฮะแล้วถามว่าจะแซงกันเมื่อไหร่อ่าจะแซงวินาทีไหนอย่างเงี้ยนะความเร็วแบบไล่ตามนะครับนะต่อไป ข้อห้า ความเร็วแบบชนกัน ชนกัน อ่า แบบชนกันนะฮะ อ่า โอเคป่ะโอเคป่ะ มีทั้งหมดห้าแบบครับ ที่น้องต้องเป็นนะ พี่บอกเลยนะครับอันนี้บอกไว้นะไลฟ์สดตรงนี้เลยนะครับแบบไล่ตามกับแบบชนกันเนี่ย มีสูตรลัดตายตัวนะครับนะกับแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยมีสูตรลัดครึ่งหนึ่งไม่มีครึ่งหนึ่ง พูดอะไรนะมีครึ่งไม่มีครึ่งคือมันจะมีแบบที่ใช้สูตรลัดได้กับแบบใช้ได้นะ ใช้ได้ กับไม่ได้นะเอางี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นน้องที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย น้องไม่ต้องกลัวหรอกครับไอ้แบบเฉลี่ยแบบไล่ตามแบบชนกันเนี่ยมันมีสูตรลัดตายตัวน้องใส่สูตรเข้าไปน้องก็รู้แล้วว่ามันจะชนกันเมื่อไหร่มันจะไล่ตามทันกันเมื่อไหร่น้องรู้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่น้องต้องวิเคราะห์วันนี้ให้เป็นก็คือแบบปกติกับแบบสมการ นะฮะโอเคไหม สรุปอีกครั้งสุดท้ายสุดท้าย ไม่ว่าจะเข้าโจทย์แบบไหนมันจะต้องเกี่ยวกับสามตัวแปรนี้แน่นอน V S T ความเร็วระยะทางเวลา ไม่ว่าจะเข้าแบบไหนนะครับ สูตรมันจะเกี่ยวข้องกับความเร็วระยะทางแล้วก็เวลามันจะถามน้องวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับสูตรหลักๆคือ V เท่ากับ S ส่วน T สูตรตรงนี้นะครับนะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อน เราพอมองเห็นภาพนะครับอ๋อมันมีแค่สูตรเดียวนี่ว่าแต่โจทย์มันมีแค่ห้าแบบนี้เองนะฮะเดี๋ยวจับให้เป็นนะครับนะ อ่ะค่อยๆนะครับนะอ่านี่น้องมงคลบอกเร็วละเร็วอะไรนะเร็วทางลาอ่าเร็วทางลาโอเคนะครับนะ อ่ะประมาณนี้ เริ่มเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะเริ่มเลยนะมาทุกคน capture หน้าจอนี้ไว้นะเอาไว้จด short note นะครับนะ พี่เริ่มเห็นกำแพงบ้านของน้องหลายๆคนแล้วนะ บางคนบอกอาจารย์แกไปแอบดูตอนหนูตอนไหนอะ พี่ไม่ได้ไปดูน้องที่บ้านคือเห็นน้องถ่ายลงในโซเชียลนะครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราไม่ได้กะจะอวดใครนะครับดีแล้วเราไม่ได้กะจะอวดใครแต่เราเป็นเครื่องเตือนใจว่าณวันนี้กูทำอะไรอยู่นะครับแล้วมันจะฝังลงใน Facebook ของน้องไว้พอมันเลื่อนมาหนึ่งปีผ่านไปสองปีผ่านไปน้องจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมาถึงณวันนี้เนี่ย มันคุ้มค่า นะครับมันคุ้มค่าวันที่น้องใส่บ้างติดบ้างข้าราชการ น้องไปดูสตอรี่ของน้องหนึ่งปีย้อนหลังหนึ่งปีที่แล้วนะครับเตือนความจำเราเฮ้ยวันนั้นกูก็เหนื่อยสุดๆนะ วันนี้ที่กูนั่งอยู่เหนื่อยกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยนะครับ เออก็มันเป็นเครื่องเตือนใจนะครับพี่เริ่มเห็นกำแพงบ้านน้องหลายคนแล้วนะครับเริ่ม เริ่มทำสรุปพวกนี้ติดแล้ว แม้ว่าคุณครูคณิตศาสตร์หลายๆคนก็ตามนะครับคนสอบเอกคณิตศาสตร์ก็ยิ่งต้องฝึกเรื่องพวกนี้นะครับนะเริ่มสรุปแล้วพี่โอเค เริ่มเริ่มเขาเรียกเริ่มเป็นไวรัสแพร่กระจายไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำสรุปไว้เยอะๆเราจะได้เข้าใจครับนะมาทุกคนเริ่มเลยนะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าข้อที่หนึ่งครับนะเริ่มกันเลยครับจำไว้ v เท่ากับ s ส่วน t v เท่ากับ s ส่วน t นะครับนะอ่ะข้อที่หนึ่ง น้ำฝนขับรถยนต์จากกรุงเทพไปจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นระยะทางสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรด้วยอัตราเร็วคงที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตลอดเส้นทางใช้เวลาเดินทางนานเท่าใด ทุกคนครับขีดเส้นใต้ ตลอดเส้นทางใช้เวลานานเท่าใดนะ โจทย์ถามลา แสดงว่าโจทย์ถาม t อ่ะเขียนให้ดูก่อนเพื่อให้ชัดเจน โจทย์ถามลาก็คือเวลานะครับเพราะนั้นโจทย์ให้อะไรมาก็มาดู ระยะทางเป็นกิโลเมตรอ่าโจทย์ให้ s มาแล้วอันนี้เขียนในใจเขียนในใจนะครับนะ โจทย์ให้อัตราเร็วคงที่มาคือ v นะ เห็นไหม เราก็นั่งนึก s ได้แล้ว v ได้แล้วถาม t ฉันก็ติดตัวแปร t ไว้หลับตาต้องนึกรู้เลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรไว้นะครับนะอ่ะพอเราได้ตรงนี้แล้ว s v ให้แล้วถาม t นะครับต่อมา ก่อนจะทดนะวันสอบดูหน่วยนิดนึง ดูหน่วยนิดนึง กิโลเมตรอืมอืมกิโลเมตรอ่ะโอเค โจทย์อ่าต่อชั่วโมงนะอ่าโจทย์ถามว่าอ่าจะถึงใช้เวลานานเท่าไหร่อ๋ออันนี้ต้องเป็นชั่วโมงด้วยนะอ่ะโอเคอันนี้ไม่มีหลอกอะไรใส่เข้าไปเลยครับทุกคน v คือหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะใส่ v คือหนึ่งร้อยยี่สิบ s s คือข้างบนสามร้อยยี่สิบส่วนระยะเวลาคือ t นี่ แค่นี้ ทุกอย่างใส่ไปให้ครบย้าย t ขึ้นไปคูณย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบลงมานะครับแถวบ้านเรียกคูณไขว้นะ มาถึงวันนี้เนี่ยน้องต้องหัดแก้สมการแบบนี้เป็นแล้วนะครับนะเพราะเดี๋ยวมันจะเริ่มมีการแก้สมการเยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นการคูณกระจายการดึงตัวร่วมการแก้สมการเอา x ไปรวมกันย้ายข้างต้องเป็นนะครับทุกคนนะอันนี้ย้าย t ขึ้นไปคูณย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบลงมาด้านล่างนะครับนะเพราะฉะนั้น t ของเราจะเท่ากับสามร้อยยี่สิบหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างนี้อ่าโอเคไหมตัดเลขหน่อยทุกคนตัดเลขศูนย์ตัดศูนย์นะก็จะเป็นสามสองกับสิบสองเอาแม่อะไรอะ แม่สี่ได้ไหมแม่สี่สี่แปดสามสองสี่สามสิบสอง คำตอบก็เป็นแปดส่วนสาม แปดส่วนสามนะเหลือบตาดูช้อยนิดนึงนะเอาแปดตั้งเอาสามไปหาร เอาแปดตั้งเอาสามไปหารคิดนอกกระดาษสามสองหกจับลบกันเหลือสองใส่จุดเติมศูนย์นะได้ยี่สิบนะสามแล้วยี่สิบสามหกสิบแปด ก็คำตอบประมาณ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก ก็ตอบช้อยข้อที่สองครับผมฝนฟับเลยจบ ไม่ยากเห็นไหม เหมือนต้นถ้ากับทางหารทางนะครับเขาให้อะไรมาใส่เข้าไปรู้สูตรแล้วก็ใส่เข้าไปจบนะครับนะ บางคนเริ่มหันไปมองแล้ว มันง่ายไปปะวะ บางคนคิดในใจแล้วเริ่มคิดในใจแล้วนะเอ๊ะมันง่ายไปปะวะวันนี้นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าคือถ้ามันออกมาง่ายอย่างเงี้ยน้องก็ต้องคำนวณให้ได้นะคือเราไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้มันจะออกมาง่ายไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่ละเรื่องมันจะมีเรื่องง่ายเรื่องยากปะปนกันไปนะครับนะเออต่อไปต่อไป เหมือนเรื่องการปักเสาอะทุกคนเห็นไหมอ่าเราเคยปักแต่เสาข้างเดียวใช่ไหมข้อสอบที่ผ่านมาเป็นไงปัก ปักเสาสองข้างถนนนะ เราก็เคยคำนวณมาแล้วนะครับคิดทีละข้างใช่ไหมข้างนี้คิดได้เท่าไหร่พักไว้ข้างนี้คิดได้เท่าไหร่พักไว้ก็จับมาบวกกันก็จบไม่ได้เห็นมีอะไรยากนะครับเพราะนั้นมันอยู่ที่ว่ามันจะ สอบจริงมันออกอะไรมันออกแนวไหนนะครับนะอ่ะต่อไปต่อไปนะ ท่านคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าการบรรยายครั้งนี้นั้นมีประโยชน์ ขอฝากท่านส่งต่อความสำเร็จ โดยการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามคลิปนี้ เพื่อทำให้เป็นการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และติดตามอาจารย์แก๊ปได้ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ